จากตรงนั้นมาแล้วใช่ค่ะกลอนลำกลอนแรกที่ได้ท่องก็คือ
เริ่มก่อนรำตอนแรกเลย
เอ่อ
สาวนาขาดรัก
เออโอ้เอออีหยังก่อนฮะ
สาวนาขาดรัก
อะไรนะลูก
ไปไล่ปลาโดมาเหลือเกี่ยวปลาไข่
เออ
อ่า
อืม
ไม่ใช่ แม่จำได้แล้ว
<laughs>
สาวหน้าลำพันธ์
อ่า
อืม
ร้องไงแม่
มันลองบางไหนเฮ้อสาวหน้าลำพันธ์เฮ้อ
สาวนาลำพันธ์ร้องไงลูก
อืมบอก
น้องฝ้ายสวัสดีลูกน้องฝ้ายลูกสาว
<laughs> เออแต่มันก็เป็นกลอนลำชุดแรกแม่นั่นแหละหลายหลายกลอนที่เพิ่นเขียนให้
เออ อ่า เพลงแรกดังเลยไหมแม่
ไม่ค่ะ
อ่ายัง
ไม่ดังหรอกมันมาหลายชุดกว่าจะดัง
อ่า
ก็คือ ที่พ่อเพิ่นเขียนกลอนลำให้เนี่ย
ครับ
ก็คือผู้รักผู้ชื่น
ครับเอาเลยครับอ๋อ
มาร้องเพลงคู่กับสาธิต แล้วทีนี้แฟนเพลงเขาส่งจดหมายเข้ามาบ้านไงเพราะพี่นิดเขาเป็นขอโทษนะคะ
อ่า เอาตามสบายเลยครับแม่เอาที่แม่นั่งสบาย
ปวดขา พี่นิดสาธิตนี่เขาเป็นไอดอลของนักเพราะว่าเขาเริ่มดังแล้ว
ครับ
เขาจะมีแฟนเพลงเป็นผู้หญิงเป็น
พี่นิดสาธิต
แฟนเพลงที่เป็นผู้หญิงมีอะไรน่ะ
ครับ
บางคนเขาก็ชอบใช่ไหมเอาใครมาร้องกับนักร้องขวัญใจฉันเสียงสูงเสียงเปิดเลยไม่เหมาะกัน
อ่า อ่า มีความหึงเล็กน้อย
ใช่
หวงเล็กน้อย
ใช่ค่ะ
ทีนี้แม่ทำไง
ทีนี้ แม่